บาปก็คือทำไมครับ ใช้ชีวิตไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของผู้สร้าง Miss the target of life พระเจ้ามีวัตถุประสงค์นี้ ถ้าเราใช้ชีวิตไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มบาป พระองค์ไม่ใช่ว่าขาดหนึ่งสองส่วนไม่ใช่ต้องบริบูรณ์เลย ขาดที่เดียวก็คือบาป ดังนั้นบาปก็คือทำไมครับ ไม่ตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ผมหนุนใจพี่น้องเรื่องพวกนี้นะศาสนาระบบพวกนี้สำคัญมากๆเพราะอะไรเพราะโรมันคาทอลิกเขาเขาเขาผิดพลาดตรงนี้ นะบาปก็คือไม่ตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้า เมื่อคุณทำบาปแม้กระทั่งคุณทำดีก็เป็นน่าเกลียดและชังต่อพระเจ้า แต่โรมันคาทอลิกไม่ได้สอนอย่างนั้น โรมันคาทอลิกบอกว่าเมื่อมนุษย์ทำบาปมนุษย์สามารถทำดีเพื่อจะแลกความรอดได้ แต่ทำดีเพื่อแลกความรอดอย่างเดียวไม่ได้ต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ด้วย มันต้องสองอย่างมาทำไมกันประกบกัน เขาเหมือนกระดาษแผ่นนึงอ่ะนี่ดูดินี่ โรมันคาทอลิกเชื่อว่าทำไม ตอนแรกพระเจ้าสร้างขึ้นมามนุษย์สมบูรณ์แบบเราเห็นด้วยไหมเห็นด้วยแต่เขาบอกไงเมื่อมนุษย์ทำบาปนี่ดู นี่เมื่อมนุษย์ทำบาปเป็นอย่างนี้ เมื่อมนุษย์ทำบาปกลายเป็นอย่างนี้ ก็คืออะไรพระสิริพระเจ้าหายไป พระสิริพระเจ้าหายไปแต่อะไร แบบอย่างของพระเจ้ายังอยู่ พระสิริหายไป image หายไป image image ก็คืออะไรพระฉายาเสื่อมไปแต่ likeness ยังอยู่ลักษณะไอ้ likeness likeness ก็คืออะไรลักษณะดำเนินชีวิตดังนั้นถึงแม้มนุษย์จะเสื่อมจากพระสิริพระเจ้ามนุษย์ยังสามารถทำอะไรได้ ทำดีได้ยังทำดีได้ เรื่องมันลิกสอนว่าอะไรแต่ทำดีอย่างเดียวไม่รอด คุณต้องไปด้วย คุณต้องเชื่อในพระเยซูด้วยเพราะพระเยซูเป็นผู้ที่นำอะไร พระสิริกลับมาคืนพระฉายาเจ้ามาคืนนั้นถ้าคุณทำดีด้วยบวกอะไรครับเชื่อพระเยซูคุณก็กลับไปสู่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมใช่ไหม ฮะแต่คุณเชื่อพระเยซูเดียวก็ไม่รอด คุณมีแต่พระฉายาองค์นำมาแต่คุณไม่ทำไม ทำดีคุณก็ไม่รอดดังนั้นสองอย่างทำไมกัน ประกบกันผมก็พูดกับลูกศิษย์บ่อยๆประโยคนี้จำไว้คนมีปากทำไม พูดอะไรก็ได้ คนมีปากพูดอะไรก็ได้แต่สิ่งที่คุณพูดคุณเอาอะไรมายืนยัน โรมันคาทอลิกก็บอกว่านี่ไงข้อนี้ยืนยันไงคุณดูเอาข้อข้อไหนยืนยัน ว่าทำไมคุณเชื่ออย่างเดียวไม่ได้คุณต้องทำไมด้วยอาศัยการอะไรด้วย การกระทำด้วยใช่ไหมการประพฤติด้วยถึงจะรอดเขาข้อนี้ยืนยันด้วยความเคารพพี่น้องโรมันคาทอลิกเชิญฟังนะครับแชร์ให้พี่น้องก็เรือโรมันคาทอลิกได้นะครับ นะท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับท่านตีความหมายบิดเบือนนะครับ ใครใครบิดเบือนครับท่านโป๊ปของคุณนั่นแหละครับ นี่เขาข้อนี้มาพูดอ้าวมดแดงอ่านนี่ก็ยี่สิบหก
เพราะการที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นไร้ชีพแล้วฉันใด ความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามก็ไร้ผลฉันนั้น
เห็นไหมเขาเอาข้อนี้มาพูด ว่าความเชื่อที่ปราศจากการพฤติตามก็ไร้ทำไม คุณเชื่อพระเยซูแต่คุณไม่ทำไม การกระทำด้วยคุณก็ไม่รอด ใช่ถ้าคุณเอาประโยคนี้ประโยคเดียวนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆความเชื่อที่ปราศจากการพฤติธรรมก็ไร้ผลเลยครับฉะนั้นคุณเอาประโยคนี้ประโยคเดียวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย แต่ตอนนี้เวลาเราตีความหมายพระคัมภีร์เราไม่ได้ดูประโยคเดียวไงพี่เจี๊ยบเราดูอะไร ข้างบนข้างบนว่าไงล่ะ เพราะกายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นไร้ชีพแล้วฉันใดมันต้องมีประโยคนี้ด้วย ความเชื่อที่ปราศจากพฤติธรรมก็ไร้ผล เมื่อคุณเอาสองประโยคนี้มารวมกันคุณได้ความหมายแล้ว ไม่ใช่ตัดข้อเดียวมาแล้วมาพูดสอนคน ด้วยความเคารพนะคนโรมันคาทอลิกท่านอาจจะสอนผิด ท่านบอกว่าผมไม่สอนผมก็สอนแบบอาจารย์ที่ก่อนแหละนั่นคุณไม่ใช่โรมันคาทอลิกคุณเป็นคริสเตียน คุณดูนะข้อกายยี่สิบหกว่าไงเพราะกายที่ประจักษ์จิตวิญญาณนั้นไร้ชีพแล้วทำไมครับฉันใด ฟังดี ร่างกายที่ประจักษ์จิตวิญญาณไร้ชีพแล้วฉันใด นี่ดูน้ำใสกับเดซี่คนอื่นห้ามตอบน้ำใสเดซี่อาจารย์ทำไมอยู่
เต้น
อาจารย์ทำไมอยู่เนี่ย
ไลฟ์อยู่
ฮะ
ไลฟ์อยู่
อาจารย์อะไรอยู่ไอ้น้ำใสอาจารย์ทำอะไร
เจ็บกบ
โอ้ยมันยากเลยวะ อาจารย์เคลื่อนไหวอยู่ ใช่ไม่ใช่ ผมเคลื่อนไหวอยู่ไหมครับ ผมเคลื่อนไหวอยู่ใช่ไหมครับ การที่ผมเคลื่อนไหวอ่ะ มันเป็นตัวบ่งชี้ว่าในตัวผมยังมีอะไรอยู่ วิญญาณ เข้าใจยังครับถ้าผมไม่มีวิญญาณร่างกายผมก็จะไม่เคลื่อนอะไร ดังนั้นการเคลื่อนไหวของผมมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าข้างในมีอะไร มีวิญญาณ ตอนนี้คำถามมาถึงเดซี่น้ำใสแล้ว อาจารย์ เคลื่อนไหวแล้วอาจารย์จึงมีวิญญาณหรือเพราะอาจารย์มีวิญญาณอาจารย์จึงเคลื่อนไหว
มีวิญญาณอาจารย์จึงเคลื่อนไหว
เข้าใจยังครับ คุณมีวิญญาณคุณมีชีวิตคุณจึงเคลื่อนไหวได้ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าคุณมีความเชื่ออยู่ในชีวิตคุณอ่ะมันต้องมีการทำไม แสดงออกมาแต่ไม่ใช่แสดงออกมาแล้วคุณถึงมีความรอดความเชื่อไม่ใช่แต่เพราะคุณมีความรอดความเชื่อแล้วคุณจึงทำไม เข้าใจยังครับความหมายคือตรงนี้ โรมันคาทอลิกทำไมท่านตีความหมายนี้ท่านท่านบิดเบือนครับ นี่เรื่องจริง หนึ่งในสิบห้าอย่างที่โรมันคาทอลิกแตกต่างคริสเตียนก็คือเรื่องนี้ความรอด หนึ่งในสิบห้าอย่าง ท่านสอนผิดแล้วครับ ดังนั้นโรมันคาทอลิกว่าไง คุณจะนับถือศาสนาไหนไปทุกตามศาสนาไหนก็ได้แต่ขอให้เชื่อใครด้วย เชื่อพระเยซูด้วย อันตรายครับคำสอนนี้อันตรายมาก